สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำส้มโซดาทานนะคะ ปกติแล้วน้ำส้มเนี่ยนะคะ เราคั้นดื่มปกติโดยไม่ใส่อะไรเลยก็อร่อยอยู่แล้ว แต่วันนี้เราจะมาเพิ่มความอร่อยให้มากยิ่งขึ้น โดยการใส่น้ำโซดานะคะ วิธีการนะคะ เราจะคั้นน้ำส้ม เติมน้ำผึ้ง แล้วเติมเกลือเล็กน้อย ใส่น้ำโซดา ใส่น้ำแข็งนะเพื่อนนะ เรามาลองทำทานนะคะ ว่าจะอร่อยจริงไหมนะคะ เรามาดูกันเลย เราได้นำส้มนี้ไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนะเพื่อน ทั้งหมดเราล้างแล้วนะคะ เพราะว่าส้มที่ได้จากตลาดเราต้องล้างก่อนนะคะ ที่จะมาทำทาน มาแกะทานก็เหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นด้วยการนะคะ บีบน้ำส้มก่อนนะคะ เราจะคั้นน้ำส้ม ใช้ส้มประมาณ2ลูกนะเพื่อนนะคะ ใช้ส้ม2ลูก ส้มนี้ลูกใหญ่มากนะคะ เราบีบแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนคะ ในเมื่อเราคั้นน้ำส้มได้แบบนี้แล้วนะคะ มันมีเมล็ดอยู่ เราก็เอาเมล็ดออกก่อนนะคะ เราคั้นนิดเดียวนะคะ เราไม่ได้คั้นเยอะ เลยไม่ได้ใช้เครื่องคั้นมาคั้นนะคะ คั้นแค่เป็นตัวอย่างนะคะ ในเมื่อเราได้น้ำส้มแบบนี้นะเพื่อน เติมน้ำผึ้งนะคะ ประมาณช้อนเดียวก็พอ เกลือเล็กน้อยนะเพื่อน เพื่อความกลมกล่อม หลังจากนั้นเราก็จะเติมโซดานะคะ เติมโซดาขั้นต่อมานะเพื่อนเราก็เติมน้ำแข็ง น่าทานไหมเพื่อน เพื่อนคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำส้มโซดาของเรานะคะ หน้าตาน่าทานมากค่ะเพื่อน แต่ที่แน่ๆ อร่อยชื่นใจจริงๆค่ะ อากาศร้อนๆ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ ว่าอร่อยจริงๆ สำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับน้ำผลไม้ในรสชาติแปลกๆของเราอีก สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ